สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาแต่งหน้าในลุคนี้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็เป็นแต่งหน้าโทนส้มแบบแซ่บๆนี้นะคะ เราห่างหายจากการแต่งหน้าโทนส้มไปนานมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาแต่งให้ทุกคนได้ดูนะคะรวมไปถึงการอัปเดตเครื่องสำอางใหม่ๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะแต่งยังไงบ้างนั้นนะคะ ใช้อะไรบ้างก็นะคะไปชมกันเลยค่ะ ตื่นเต้น มาทุกคนแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้จะมาในโทนสีส้มนะคะ เริ่มที่รองพื้นนะคะทุกคน ตัวเนี้ยชอบมากๆเลยอ่ะ คือเดี๋ยวไม่รู้จะมีรีวิวแยกป่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆในลุคนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ชื่อว่า scluxe นะคะทุกคน Pretty Skin Foundation นะคะมิวเลือกเป็นสี sand มา ที่เลือกเป็นสี sand เพราะว่าโทนมันจะกลางๆนิดนึง แล้วมิวก็มีรองพื้นที่เป็นสีเข้มแล้วนะคะ ก็เลยอยากได้รองพื้นที่เป็นสีกลางๆอะไรเงี้ยผสมกัน แต่ว่าใช้เดี่ยวๆก็มาดูกันนะคะเป็นยังไงนะกล่องจะเป็นแบบนี้ทุกคน ตัวนี้คือราคาคือแบบจึ้งอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็คุ้มค่านะคะกับคุณภาพที่ได้นะคะ ตัวนี้ SPF 35 PA 3บวกนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็เนื้อเขาบางเบา แต่ปกปิดดีนะทุกคน แล้วก็กันน้ำด้วย ไม่เหนียวนั่นเองนะคะ 25 ml นะคะทุกคน ได้มาตอน 7.7 แล้วก็มีแบบตัวปั๊ม SC อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้แค่ปั๊มเดียวก็คือได้ทั้งหน้าเลยนะทุกคนนี่ เนื้อบางเบามากดูสิ ก็ค่อนข้างเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ตัวนี้ ใช้กับทั้งนิ้วมือฟองน้ำ cushion แล้วก็แปรงอะไรเงี้ยใช้ได้หมดนะคะทุกคนอยู่ที่ว่างานถนัดหรือว่าจะชอบอะไรวันนี้จะใช้แปรงทุกคนได้ดูกันก็แล้วกันนะ ไม่ค่อยได้ใช้ดูเท่าไหร่ เกลี่ยไปเลยนะคะ แปรงของ L'Oreal นะ เกลี่ยแค่นี้ก็เกลี่ยได้แล้วทุกคน เกลี่ยค่อนข้างง่ายมากเลย แล้วก็แปรงของ L'Oreal ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะ น่าจะดูขาวกว่าตัวจริง1 step แต่ว่ามิวก็ใช้การ contour เอาอย่างเงี้ย มันก็รอดนะทุกคน แล้วก็ติดทนด้วยนะตัวเนี้ย ที่สรุปเลยนะคะ คือคุ้มค่าแก่การซื้อมาเสียตังค์นะทุกคนไปเลือกสีที่ทุกคนชอบกันได้ แต่ว่าถ้าใครผิวสีน้ำผึ้งแบบมิวก็แนะนำเป็นสีที่เข้มกว่าสีเบอร์ sand ก็คือจะเป็นสี amber กับสี toffee หรือ coffee เนี่ยทุกคนไปเลือกดู หลังเกลี่ยก็คือมีความชุ่มชื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ปกปิดดี แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีนะทุกคน ยิ่งซื้อวันที่เขามีแบบโค้ดลดอะไรอย่างเงี้ยคือจะดีงามมาก ที่เหลือนะคะไม่ใช้นิ้วนาง แต่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ แต่ที่ใต้ตาอีกรอบนึงก็คือไม่เป็นคราบด้วยนะตัวเนี้ย เท่าที่มิวใช้มาทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็คุมมันดี ติดทนดี แล้วก็
ไม่ค่อยติดแมสนะทุกคน แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแป้งที่เราเซ็ตรองพื้นด้วยนะคะ แล้วสีรองพื้นเขาก็ไม่ค่อย drop ด้วยนะคะ ทุกคนจากที่มิวแบบ test มาทั้งวันนะแก้มแบบเนื้อครีมวันนี้นะคะ มิวจะใช้เป็น lip tint นะคะของ Meilinda Water Glowy Tint นะคะทุกคนเบอร์ 04 Ice Tea นะคะ จะมาทาแก้มดูนะ โอ้ my god สีชัดเวอร์ นี่ไม่เคยเอามาทาแก้มเลยนะ ลองดูเป็น tint ที่ค่อนข้างติดทนอยู่นะแต่มาทาแก้มไม่ค่อยเห็นเลย ถ้าใครไม่แน่ใจก็ทำทีละข้างก็ได้นะคะ เซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งอัดแข็งนะคะของศรีจันทร์แบบเดิมนะคะ ทุกคนตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำแล้วก็มิวใช้มาตลอดจริงๆนี่เห็นไหม ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใช้คู่กับแปรงพุ่มๆแบบนี้นะวนๆแล้วก็ กดๆไปก่อนแล้วก็ค่อยๆวนๆนะคะ คุมมันดีนะทุกคนแล้วก็มันเป็นแป้งโปร่งแสงด้วยนะคะ ตลับเล็กนี่แหละกำลังพกง่ายนะมิวว่า ถ้าใครอยากให้แน่นๆก็ใช้ฟองน้ำทับเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ งานคิ้ววันนี้นะคะ Creamy Brow Wax Bar นะคะของ odbo ไปก่อนนะคะทุกคนเป็นแว็กแบบเป็นแท่งนะคะตัวนี้นะคะปาดย้อนมา ปาดย้อนมามันจะได้แบบคิ้วที่ตั้งๆ แล้วก็เอาแปรงปัดให้มันตั้งๆแบบนี้ เซตขนคิ้วเข้าไป นี่ทุกคนดูดิ โหยใครที่แบบพอมีคิ้วเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองตัวนี้ได้เลยนะคะ เซตคิ้วที่แบบธรรมชาติมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมกันทีหลังนะคะทุกคนเซตคิ้วไปก่อน มาสคาร่าตานะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวที่ใกล้จะหมดแล้วนะคะของ Sis to Sis นั่นเองนะทุกคน ตัวนี้เหมาะแก่การปัดขนคิ้วด้วยนะ เพราะว่าแปรงเขาไม่ได้แบบเยอะจนเกินไปนะทุกคน แล้วมันก็เป็นแปรงที่เป็นซิลิโคนด้วย ก็เลยจะแบบ control ง่าย แล้วมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะให้คิ้วดูมีความเข้มขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็เป็นเส้นเรียงกันชัดเจนนะคะ เราก็เพิ่มแบบฝุ่นไปนะคะมิใช้ของ U Star ตัวเดิมเลย เข้มๆเนี่ยแล้วก็มาปัดที่หางคิ้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ก็หัวคิ้วสีน้ำตาลอ่อนๆ เป็นแบบมีความทึบขึ้นแค่นั้นเองนะคะ งานตาวันนี้นะคะจะเป็น palette ใหม่ที่มีเพิ่งได้มานะคะของ Sivanna Color นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ รุ่นที่ชื่อว่า Skin Nuder นะคะทุกคนเบอร์ 02 นะ นี่สีเขาจะเป็นโทนส้ม ส้มทอง สีแดงนิดหน่อยก็มีสีน้ำตาลอมส้ม ส้มอิฐอะไรเงี้ยนะ ตัวส่วนที่เป็นแบบ glitter shimmer เขาจะเป็นเนื้อดินน้ำมันนิดนึงทุกคนเนื้อจะมีความหยุ่นๆ เป็นฝุ่นก็จะมีตัวนี้สีชมพู แบบเดียวโทนส้มหลายแบบทุกคน ส้มทอง ส้มอมแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีโทนชมพูมาด้วย ก็มีโทนขาวๆมาด้วย ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะแต่งได้หลายลุคใน palette นี้อันเดียวนะคะทุกคน นี้ก่อนสีนูดๆทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ แต่ว่าฝุ่นนี้เขาก็จะร่วงนิดนึงนะ รองพื้นสีตาไปก่อนนั่นเองนะ แล้วมี shimmer นิดนึงด้วยตรงนี้ สีนี้ ต้องปิดอย่างนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน ไล่ขึ้นไปนะคะ ให้สีมันเข้มขึ้นแล้วก็ไล่ไปอ่อนสีนี้นั่นเองนะแปะไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ไล่ขึ้นไปนะสำหรับใครที่ใช้นิ้วมือแบบนี้นะ กดสีไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเอานิ้วเกลี่ย มันจะง่ายแล้วมันก็จะไวนะคะทุกคนตาล่างก็จะลงหางตาไปก่อนนะคะก็ค่อยๆไล่มา ใช้สีเข้มนะทุกคนน้ำตาลไปที่หางตาเป็นตัว V เหมือนเดิมทุกคน โทนสีแดงนะคะทุกคนทาตรงหางตาเหมือนคล้ายๆตะกี้แหละแต่ว่าเล็กเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะเป็นจุด แค่หางตา เพิ่ม glitter ที่กลางตานะคะทุกคนด้วยสีนี้นะมันจะเป็นส้มอมทองทุกคน นี่เลยนะจริงๆทาเดี่ยวๆก็ได้นะคะมันก็จะเบากว่านี้นิดนึงแต่ว่าเราเพิ่มสีส้มไปแล้วนะคะมันจะทำให้ตัว glitter มันโดดเด่นขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ มา ก็เกลี่ยไปด้านข้างนะคะทาที่ตาล่างด้วยนะทุกคนตรงนี้กึ่งกลางตาล่างนะ หัวตานะคะก็ใช้เป็นสีนี้ทุกคนเดี๋ยวจะปาดให้ดู อันนี้ก็เป็นเนื้อดินน้ำมันอีกเช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีความวิงวิงตรงนี้แล้วเนื้อดินน้ำมันมาทำให้ glitter มันกระจายตัวได้ดีนะแล้วก็ติดทนดู ประมาณนึงเลย บางเหลือบมันก็เป็นชมพูบางเหลืองก็เป็นขาวนะตลกเดียวสวยดีนะดูมีมิติดี แต่ที่เห็นนะเหมือนสีเหลืองใช่ไหมทุกคนแต่พอจิ้มมาเนี่ยมันในเนื้อตาจริงมันเป็นสีแบบ อมชมพูนะคะ ลบตาสีส่วนเกินนะคะด้วย In2it Light Fit Pack นะคะทุกคนตอนนี้มิวเลือกเป็นคือไม่ได้เลือกสิหยิบสุ่มๆมาคิดว่ามันมีสีเดียวนะคะเบอร์201นะทุกคน เนี่ยเบอร์ไม่รู้ข้างล่างข้างบนเนี่ย210 201หรือว่า3101เนี่ยสักอย่างนึงนะคะเหมาะแก่การเอามาแบบ blend ที่หัวตามากๆ เขียนอายไลเนอร์กันนะคะทรงนี้เป็นทรงที่มิวชอบที่สุดนะคะตั้งแต่แบบลองเขียนอายไลเนอร์มาเป็นทรงที่แบบดูเฉี่ยวสวยนะคะมีเสน่ห์นะคะทุกคนเป็นอายไลเนอร์ด้วยแล้วก็เป็นที่เขียนคิ้วได้นะคะนี้แต่นี้ก็มาเขียนแบบเป็นดินสอเขียนขอบตาได้นะคะทุกคนสีมอคค่านะคะเขียนหางตาออกมาก่อนนะคะ นี่ลากเป็นเส้นออกมาก่อนนะคะแล้วค่อยๆวาดเข้าไป วาดเฉพาะหางตามันต้องกะนิดนึงค่ะแล้วแต่ทรงเราเนาะ
ยืม palette ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มออกมานิดนึงนะคะทุกคนทาทับอายไลเนอร์ไปนิดนึงให้มันดูแบบฟุ้งๆขึ้นมานะคะ ไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ามาแล้วนะคะมาสคาร่าที่มิวใช้ก็เป็นตัวเดิมนะของ L'Oreal นะไปดูคลิปสั้นที่มิวอัพไว้ได้นะคะก็คือทรงนั้นเลยนะคะทุกคนก็จะได้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะปัดแก้มกันนะคะก็ใช้เป็น Cute Press นะคะ Tropical Breeze All You Need Palette เบอร์01นะคะทุกคน จะเป็นโทนนี้น้ำตาลนุดๆทองๆนะคะแล้วก็มีปัดแก้มอยู่ซ่อนอยู่นะคะซึ่งดีงามมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนควรมีนะคะเอาไปแบบแต่งหน้าไปท่องไปเที่ยวได้ ปัดแค่บริเวณหน้าแก้มนะ แล้วก็ไล่มาตรงนี้นะคะ เพิ่มเงาให้กรอบหน้านะคะทุกคนด้วย Shadow น้ำตาลอมเทาๆตรงนี้ทุกคนตัวนี้มิวชอบมากเลยเอามาเป็น shading กับไฮไลท์คือเลิศมาก มันเป็นสีที่ น้ำตาลที่มันไม่เข้มแล้วก็ไม่อ่อนไปอ่ะมันเข้ากับสีผิวมิวพอดีเลยอะสำหรับการ contour นะ เนื้อดีแล้วนี้ก็มาสันจมูก ไฮไลท์นะคะ เราก็จะใช้แปรงแบบแบนๆแบบนี้นะคะ มาใช้กับสีนี้นะทุกคน อันนี้เป็นไฮไลท์สีทองที่ค่อนข้างดีงามมากนะคะ เนื้อ shimmer ค่อนข้างดีอะ <laughs> ดูสิ มันเป็นโทนเหลืองด้วยนะทุกคน มันทำให้แบบหน้าดูมีมิติแบบสวยอะงานปากนะคะมิจะใช้ตัวนี้ทาลงไปก่อนนะคะ Meilinda 04 นะเหมือนเดิม นี่นะคะทุกคนใครชอบปากสีอ่อนๆแบบนี้แล้วก็ปากดูมีสุขภาพดีอยู่แล้ว ก็ลองทาสีนี้เดี่ยวๆได้นะคะ แต่ว่าความแบบมิวนะคะ ปากมันค่อนข้างเข้ม สีส้ม อายแชโดว์เนี่ยนะคะทุกคนทาที่ปากนะคะ สีดูส้มขึ้นตามด้วยสีอมน้ำตาลแบบนี้นิดนึงนะคะ ปากก็จะดู matte ขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบชุ่มฉ่ำก็ลองแบบ matte แบบนี้ได้นะคะ เราสามารถเอาอายแชโดว์มาทาปากได้นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้แล้วก็มันจะช่วยเซตสีปากให้มันดูแบบติดทนขึ้นด้วยนะเอาจริง สีแดงนี้ทุกคนเพิ่มด้านในปาก มันจะได้ปากสีแบบส้มตาลอิฐใดๆอะไรเงี้ยทุกคน เหมือนเป็นการ mix สีปากเองเหมือนกันนะคะ เราไปดู finish look กันเลยค่ะ
ลุคที่ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ <laughs> ไปทำผมมานะแบบนิดหนึ่งนะ ให้มันแบบเป็นลอนๆอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ดูตา สีส้มสะใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีปากไม่ได้แดงจนเกินไป ไม่ได้ส้มจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เป็นแบบหนักอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ แต่ว่าสำหรับมิวก็คือกำลังพอดีนะคะ <laughs> สีส้มแซ่บๆแบบนี้นะคะ ก็มาแต่งให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ว่าจะชอบกันแล้วก็มาแต่งตามกันได้นะคะ แล้วก็เครื่องสำอางที่มิวใช้เนี่ยก็ค่อนข้างแบบอย่างสีตาเนี่ยก็ซื้อตามได้เลยนะคะ แล้วก็รองพื้นเขาค่อนข้างดีงามมากๆเลย เช่นเดียวกันนะคะ ของ scluxe นะคะ อย่างที่บอกนะ เลือกสีที่เข้ากับเรานั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย